นะคะ นี่คือการฝังท่อนะคะ เนี่ยคือการฝังท่อห้องน้ำอุ้ยไอ้นั่นกระจกอะไรเอ่ย FC นั่นคือกระจกอะไรคะ อันนี้คือกระจกประตูปิดเปิดประตูบ้านเหรอคะอุ้ยคือสร้างอลังการงานสร้างเถอะเนาะ บ้านเอชชิดยังไม่ได้เริ่มเลยค่ะพี่แอนดื่มกาแฟ2 ซองยังเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยเลยนะคะสิริทรัพย์วันนี้ดื่มกาแฟคุณนิวดื่มกาแฟไป2 ซองดีดเลยวันนี้ ดีดเลยค่ะ นั่นน่ะนู่นนะคะคุณนิวคุณกีก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะนี่ค่ะเพิ่งมาดูนะคะ นี่นะคะซื้ออุปกรณ์ซื้อเหล็กซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะของชิดปากแป๋นะคะนี่ค่ะห้องน้ำนั่งเล่นพี่ชิดค่ะ <laughs> ห้องน้ำชิดนั่งเล่น ชิดจะเล่นในห้องน้ำเหรอ กระจกเงากระจกเงาแล้วค่ะโอ้นี่นะคะ ไป นี่นะคะอุ้ยอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้อะไรนี่อะไรของใคร <laughs> ไป FC ไป ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นนะคะพี่แอนคนสวยกระจกทะลุมิติอ๋อนี่ค่ะนี่คือเจ้าของบ้านนะเจ้าของบ้าน นี่ค่ะเจ้าของบ้านอยู่ที่ร้านกาแฟ แต่เราไม่ได้แวะนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านพี่โอต่อนะคะเพราะว่าแอดยังไม่ได้ไปดูนะคะเนาะนะคะ
เกือบถึงแล้วไหมทำไมไม่เอาให้มันครบไปเลยเมื่อเช้าอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมไม่เอาให้ครบ1,000ไปเลย
เกือบใช่ไหม
เกือบ
เกือบอ๋อไม่เป็นไรนี
นิดเดีย่ว
เจ้าของบ้านมาแล้วเดี๋ยวเราขอไปดูบ้านเขาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูบ้านเขาแป๊บหนึ่งเนาะ ไปไหนอีกเอ้าไปดูบ้านพี่อ๋อไงยังไม่ได้มาเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมล่ะ นี่นะคะ โอ้ยดูนี่มาแล้วมาแล้วนะ นี่บ้านพี่อ๋อค่ะเพราะเรายังไม่เคยมาเลยนะคะ มาตอนที่ยังยกไม่ได้ พาไปหาป้าแตนกับ น้าตายนี่เอ๊ะพาไปใส่หน่อเลิกเรียนมาปลดปล่อยเสียงหัวเราะพุงปี๊ด <laughs> อุ้ยอุ้ยตกใจค่ะตกใจ <laughs> ตกใจช่าง เดี๋ยวเราไปดูนะคะไอ้ปูนแห้งยังปูนแห้งยังปูนยังไม่แห้งนะแต่เราเดินเข้าไปไม่ได้นะเราต้องแอบ นะคะเราแค่แอบดูนะคะเรายังเข้าไปไม่ได้เพราะปูนนี่ค่ะปูนยังไม่แห้งเด้อ FC นี่ค่ะเรามาเอาคลิปนะคะ นี่นะคะ โอ้ยเนี่ย โอ้นี่อันนี้ติดฝ้าใช่ไหมเขาเรียกว่าติดฝ้าใช่ไหม ติดฝ้าใช่ไหม อ๋อติดใช่ไหมอ๋อปูนผนังโอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอ่ะ เจ้าจะตัดเหล็กบอกเดี๋ยวค่อยออกก่อนโอ้ยค่อยย่าง ปาด นี่นะคะ โอ้ยหมาน่ารักหมาน่ารัก นี่นะคะโอ้ยนี่บ้านพี่โอนะ FC นี่นะคะ โอ้ยดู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 นี่บ้านนกดาวบ้านนกดาวสวยนะ นะคะ โอ้บ้านนกดาว โอ้สวยตัวนี้สวยเนาะ FC เนาะ นะคะแอดแอนว่าสวยนะ แล้วก็เขาเรียกว่าพื้นใต้ล่างนะก้มดูสิ โอ้นะคะก็โล่งด้วยนะคะ จ้ะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นบ้านของ พ่อบ่าวโหมนะคะนั่นก็จะเป็นบ้านของ คุณยายฮันนี่นะคะนี่ก็จะเป็นของคุณอ๋อและคุณรัชนีนะ เนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นของป้าคำใสนะคะนี่ค่ะ อันนี้ของหนูนาโอ้อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ ปูนไม่แห้งเหยียบได้เหยียบไม่ได้จ้ะเดี๋ยวเขาว่า <laughs> พี่น้ำทิพย์สวัสดีจ้าแอนสวัสดีค่ะพี่NAN นะคะสวัสดีจ้าคนขยันขอบคุณมากค่ะเสียงพี่แอนฟังแล้วตื่นเต้นตามเด็กหญิงแอนเลิกเรียนมาก็สนเลย เก็บกดค่ะ เก็บกดมานานแล้วค่ะพ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อหรือพี่ สวัสดีค่ะไป อ่ะลงเร็วเดี๋ยวจะพา FC ไปลาดตระเวนทางนู้น
ไปด้วย
ไป
ถ้าเรียกน้องจะดีใจกว่านี้
อ๋อน้องสวัสดีค่ะอ๋อไม่ใช่
ไม่อยากแก่ไม่ใช่หรอก
เครียดเลยเรียกพ่อนะ ขอโทษค่ะเรียกพี่นะคะแอดแอนสวัสดีจ้ามาเที่ยวบ้านพี่อ๋อนะคะใช่ค่ะคุณเชอรี่นะคะมาเที่ยวบ้านพี่อ๋อค่ะเนี่ยค่ะเพราะว่า วันนี้ก็เห็นแกทำงานเนาะ
ห้ามผ่าน
โอ้โหโอ้โหดูช่างนะวัดจน <laughs> ดู เราออกไม่ได้นะคะเพราะว่า ไม้มันกั้นไว้ ดูบ้านวีออสยังดูบ้านวีออสยังอ่ะไปดูบ้านวีออสตามที่เทปูนบ้านเรแอนบ้านไข่บ้านพี่อ๋อค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือจะทำอะไรคะ
ห้องน้ำห้องครัว
ห้องน้ำห้องครัวห้องน้ำอยู่ตรงนี้บ่
ห้องน้ำตรงนั้น
อยู่ตรงนู้น
ห้องครัว
อ๋อนี่ประตูเข้าบ้าน โอ
แบบเลื่อน
้ อ๋อแบบเลื่อนโอ้แบบเป็นประตูเลื่อนเฮ้ยเราทำเป็นประตูเลื่อนดีไหม
ดีของพี่แอนนะไม่ต้องเปิดแบบนั้นมันจะไม่เกะกะ
บ่ เนาะ
เอาแบบครึ่งหนึ่งอะ
ค่ะสวัสดีครับพี่กำปอนเดี๋ยวอัดคลิปอยู่นะคะแป๊บหนึ่งเนาะ
ครึ่งต่อครึ่งอะพี่แอน
จ้ะ
เวลาพี่แอนออกพี่แอนก็ดันประตูมาให้มันอยู่ครึ่งหนึ่ง
นะคะ
มันจะดีกว่าพี่แอนจะเข้าติดตรงนี้
จ้ะ
มันเกะกะ
จ้ะโอเคค่ะคิดถึงลูกแอนเพิ่งได้ยินเสียงคอยดูอยู่จ้ะขอบคุณมากค่ะพอดีเพิ่งเลิกเรียนค่ะนะคะ อ้าวโอ้มีคนห้อยตามด้วยนะคะตอนนี้ ลูกสาวคอยอยู่ข้าง นี่ค่ะไม่ได้มาคนเดียวแล้วค่ะตอนนี้มีลูกสาวห้อยมาด้วยนะคะ อ่ะไป เดี๋ยวไปดูบ้านวีออสไปดูบ้านวีออสกัน ไป ยูทูบเบอร์นะคะสายลุงพลมีที่อยู่ใกล้ๆลุงกันทุกคนเลยนะคะนี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราลงไปดูบ้านวีออสกันไป อ่ะระวังด้วยนะคะระวังเลื่อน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 นะคะนี่ค่ะลูกสาวก็ห้อยตามมาด้วยนะคะนี่ค่ะ ไป โอ้ยบ้านวีออสเสร็จแล้วนี่ โอ้ยบ้านวีออสเสร็จแล้วนี่ FC เห็นไหมล่ะนี่บ้านน็อกดาวน์เล็กๆเนี่ยเขาอยู่ตัวคนเดียวไงวีออสเขาอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย นี่เห็นไหมคะนะ ลูกแอนกลับมาแล้วเหรอกลับบ้านลุงเสือ มาจากบ้านลุงเสือแล้วค่ะโอ้ยน้องแอนนึกว่าไปไหนทั้งวันเรียนธรรมะออนไลน์ค่ะวันนี้นะคะพี่ GEN สวัสดีแอนไม่ได้เห็นไปดำนาเข้าเรียนธรรมะวันอาทิตย์มาแล้วใช่ไหมคะจบแล้วค่ะ เพิ่งเลิกเรียนค่ะเพิ่งเลิกเรียนนะคะนี่ค่ะบ้านวีออสนะคะนี่อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูให้รอบๆเลยเนาะ ก็เป็นบ้านนอกดาวนะคะ นี่ค่ะ น่าจะ3 เมตรนะคะ3 เมตรนะคะบ้านหลังนี้เนาะ นะ บ้านพี่หนูนาใหญ่ยาวสวยมากเลยเพิ่งเห็นเต็มๆนี่ค่ะอันนี้ของหนูนา นะคะของหนูนานี้เป็น คอนเทนเนอร์นะคะ นะนี่ก็วีออสเขาอยู่คนเดียวโอ้ยขนาดนี้ก็ใหญ่แล้วนะคะคนเดียวน่ะ นี่ค่ะมีระเบียงมีที่ตาก ข้างหน้าก็มีแคร่เนี่ยค่ะโอ้ยถ้าข้างหน้านี่ก็ปลูกดอกไม้ปลูกอะไรก็สวยเลยนะคะเนี่ยผู้ชายคนเดียวนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้อย่าลืมนะคะอย่าลืมช่วยดูคลิปให้ด้วยเด้อ FC เนาะนะคะ พี่พอลลี่ใจดีจังแบ่งที่ให้สร้างอยู่ฟรีเลยจากแอดแอนโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะดีมากเลยค่ะระวังกลิ้ง <laughs> นะคะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ